สวัสดีครับ ภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยครับก็คือสภาพฝนพรำนะฮะฝนพรำๆแล้วก็น้ำท่วมที่หาดใหญ่ภาคใต้ของเรานี่เองครับที่จังหวัดสงขลา สดๆร้อนๆตอนเช้านี่เองพี่น้องอัปเดตอากาศวันนี้จึงเน้นไปที่ภาคใต้โดยเฉพาะนะครับปลายด้ามขวานฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไปในพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องต้องโดนสภาพอากาศที่เรียกว่าสองเด้งนะครับไม่ใช่สองเด้งแบบโพดำดอกจิกหรือข้าวหลามตัดโพแดงนะครับพี่น้องถ้าเด้งแบบนี้พี่น้องภาคใต้คงได้รวยกันทั่วหน้าแต่ว่าเป็นสองเด้งที่เกิดจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยนะครับ และอ่าวไทยหรือเรียกง่ายๆว่าลมหนาวเนี่ยครับพี่น้อง ก็มีกำลังแรงนะครับมีกำลังแรงไหลลงมาแรงนะครับเนี่ยอันดับแรกเลยก็พัดพาความชื้นจากอ่าวจาก ตัวน้ำผิวน้ำอ่าวไทยขึ้นมาตกบนพื้นบกนะฮะก็คือภาคใต้ก็ต้องโดนเด้งที่สองก็คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็หย่อม แอล นะฮะหรือหย่อมโลเนี่ยครับทางตอนบนของประเทศมาเลเซียนะครับ ก็เคลื่อนเข้ามาหย่อมนี้ก็เคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียทางมาทางทิศตะวันตกนะครับเข้าอ่าวไทยแล้วก็ปกคลุมภาคใต้ด้วยครับดังนั้น ดังนั้นนี้ก็คือจะส่งผลให้ภาคใต้ของเราเนี่ยเจอฝนหนักในหลายพื้นที่และมีแนวโน้มจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับต้องระวังพื้นที่เสี่ยงจากฝนตกหนักและตกตกสะสมนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นไปเพราะอะไรล่ะครับ ถึงต้องระวังฝนตกสะสมก็เพราะว่าก็จะมีน้ำป่าไหลหลากนะครับมาท่วมฉับพลันแล้วก็ดินสไลด์ในพื้นที่เชิงเขานะครับแล้วก็ริมธารริมตลิ่งก็จะมีน้ำล้นได้ฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามธันวาคมอดทนนิดเดียวครับสามวันครับพี่น้องโดยวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเนี่ยจะมีฝนตกหนักบางแห่งที่จังหวัดชุมพรนะครับ และก็จะมีฝนหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ ส่วนในวันที่สามนะครับก็จะคงเหลือมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและตกหนัก และหนักมากเป็นบางแห่งอยู่เหมือนกันบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะฮะปัตตานียะลาและนราธิวาส คลื่นลมทะเลก็มีความสูง สองถึงสาม เมตรนะครับพี่น้องชาวเรืองดออกจากฝั่งก่อนนะครับถึงวันที่สี่เลยธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยครับสำหรับสภาพอากาศทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในเมื่อลมหนาวแรงขนาดนี้ให้ทางใต้มีฝนขนาดนี้ครับพี่น้องทางตอนบนก็จะมีอะไรครับก็ไม่มีอย่างอื่นหรอกครับพี่น้องนอกจากเงยหน้า เงยตารับลมหนาวกันฟินๆไปคนละเล็กคนละน้อยครับโปรโมชั่นเย็นนี้ก็จะจัดเต็มไปจนถึงวันสุดสัปดาห์วันหยุดยาวนี่นะครับวันที่ห้าวันที่หกครับพี่น้องจากนั้นคงอุ่นขึ้นเล็กน้อยแล้ววันที่สิบค่อยลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรสวัสดีครับ